มากันที่เรื่องของน้ำหนักการชกของคู่นี้กันสักหน่อยละกันนะครับ ก็คือคู่ของ มูรัจจรครับนายาเอะไอโนเอะที่จะชกกันในวันที่ 14 กันยายนที่จะถึงนี้เนาะ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @PAK24 ต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ซึ่งความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยมันก็มีของทางฝากฝั่ง WBC เนาะที่ต้องมีการชั่งน้ำหนักตัวก่อนชก30 วัน 14 วัน แล้วก็ 7 วัน ซึ่งการชั่งน้ำหนักตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมาย เพราะว่าทาง WBC เนี่ยก็เหมือนกับว่าประกาศอารมณ์อร่วยให้ได้นะ ก็ถ้าสมมุติว่าเกินนิดๆหน่อยๆเนี่ยทางสถาบันก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ซึ่งน้ำหนักตัวของคู่นี้ก่อนชก 30 วันเนี่ยทางด้านมูรัจจรเกินมาเล็กน้อยเกินมาเล็กน้อยก็ไม่น้อยแล้วก็เกินนาวยะอยู่ประมาณโลกว่าๆซึ่งนาวยะก็ชั่งได้ ตามพิกัดพอดี แต่ว่าปรากฏว่ามูรัจจรก็ เกินไปประมาณโลนิดๆนะแต่ว่าล่าสุดในการชั่งน้ำหนัก 14 วันก่อนชก ก็ปรากฏว่าทางด้านนาวยะ กลับเกินมา ประมาณโลนึงนะเกินมาประมาณโลนึงส่วนทางด้านมูรัจจรเนี่ยได้ตามพิกัดที่ทางWBC กำหนดพอดีเลย ซึ่งจะเห็นได้ว่าคู่นี้การชั่งน้ำหนักตัวเนี่ยมัน ก็มีการลดลงมานาวยะนี่ก็คือลดลงมาน่าจะเรื่องการคุมน้ำหนักเนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วก็มา ลดช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะลดแบบไม่ได้โหมมากก็จะเห็นได้ว่าก่อนชกประมาณ14 วันนะน้ำหนักเจ้าตัวเกินแล้วก็เกินตามที่ WBC กำหนดเอาไว้ไปนิดหน่อยส่วนทางด้านมูรัจจรเนี่ยก็กลับมาทำได้ตามปกติก็แสดงให้เห็นว่าไฟเนี่ยทางด้านมูรัจจรน่าจะ โหมลดน้ำหนักมากกว่าทางฝั่งนายะอยู่พอสมควร อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นปัจจัยที่ชี้ผลในการแพ้ชนะในไฟนี้ได้หรือไม่ก็ต้องรอดูนะครับ เพราะว่ามันยังมีการชั่งตัวอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้ง ก่อนที่ว่าจะชั่งจริงก็คือก่อนชก 7 วัน ซึ่งถ้าดูตอนนั้นล่ะจะเห็นได้ชัดเลยว่าใครที่ต้องโหมน้ำหนักลดเยอะกว่ากัน ก็น่าจะเป็นปัจจัยชี้ผลแพ้ชนะได้เลยว่าใครจะดูสดชื่นกว่ากันในวันชกจริง ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับ เหลือการชั่งน้ำหนักตัว 7 วันตามกฎของ WBC แล้วถึงจะเป็นการชั่งจริง ซึ่งก็นั่นแหละครับคู่นี้ก็จะชกกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้าถ้านับกันจริงๆก็คือ 11 วันเท่านั้นนะคู่นี้จะชกกัน ก็นายะเป็นต่อมูรัจจรอยู่ราวๆประมาณ 6-1 แต่ว่าต่างฝ่ายก็ต่างค่อนข้างมั่นใจนะมูรัจจรก็มาทรงมาแข็งแกร่งดูแข็งแรงแข็งแกร่งอะผมคิดว่าถ้าไม่มีเรื่องปัญหาของน้ำหนักตัว ถ้าลดได้แล้วก็มีแรงชกเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นคู่ชกไฟหินที่สุดของนายะอย่างแน่นอน แต่ว่าถ้าสมมติว่าต้องตกตาชั่ง หรือว่าลดน้ำหนักแล้วไม่มีแรงชก อันนี้ก็ต้องว่ากันอีกที ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับ คู่นี้อีก 11 วันก็ชกแล้วครับ